สวัสดีครับผม ให้ดูตัวสินค้า ประเภทหัวปลั๊กครับผม หัวปลั๊กเป็น power plug อันนี้เป็นตัวผู้ฝัง ตัวผู้ฝังหรือว่าตัวผู้ติดตู้ครับผม จะมีไซส์ขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งถ้าเทียบแล้วก็ตัวนี้จะเป็นรุ่น 63 แอมป์นะครับผม 63 แอมป์แล้วก็เป็นรุ่น 3P บวก N บวก E เป็นรุ่น 3 เฟสครับผม เป็นรุ่น 3 เฟสตัวนี้ ถ้าเทียบขนาดแล้ว ตัวนี้จะเป็นรุ่น 32 ครับผม 32 ก็จะเล็ก เนี่ย จะเล็ก โอเคครับ ส่วนรุ่น 63 แอมป์นะส่วนมาก เขาจะเอาไปทำเป็น จุดเป็นเมนปลั๊ก เอาไว้จ่ายกระแสให้กับตู้ครับผม ดูนะ ไว้จ่ายกระแสให้กับตู้ จะมีรุ่นของมันอยู่ตรงนี้ เนี่ย 63A เนี่ยครับผม แล้วก็ 3P บวก N บวก E ซึ่ง power plug จะใช้ได้ ตรงรุ่น ที่เป็น 3 เฟสนะครับผม ยี่ห้อไหนก็แล้วแต่มันสามารถสวมกันได้ ขอให้เป็นตรงรุ่นนะครับ เป็นรุ่น 5 ขา แล้วก็ตัวนี้จะ ดูนะ นี่รองรับแรงดัน ตรงนี้นะโวลต์เนี่ยแรงดันโวลต์ตั้งแต่ 220 ถึง 380 โวลต์นะฮะ จนถึง 240 แล้วก็ 415 โวลต์ แล้วก็กระแสก็ดูนะ กระแสนี่ตัวนี้ก็จะเป็นการรองรับกระแสแอมป์ 63 แอมป์ครับผม ตัวนี้ก็ระบุแรงดันในก็ค่าเฮิร์ตซ์ frequency เฮิร์ตซ์นะครับผมว่า โครงสร้างของตัวนี้อยู่ในความถี่นี้ ดูฮะ ค่อนข้างจะแข็งแรงทนทานครับตัวนี้ โซนด้านหลังเวลาเราเอาไปติดตู้นะครับผมติดตู้ตัวนี้ เห็นไหม โซนด้านหลังแล้วก็เอาตัวนี้ ฝังเข้าไปกับตู้แล้วก็ยึดน็อตไป แล้วก็ส่วนขา ก็จะมี แบบสกรู แล้วพอเราคลายตัวนะฮะ คลายตัวก็จะออกอย่างนี้นะ อ๋อคลายตัวตัวนี้ติดโครงสร้างเดี๋ยวเราถอดตรงนี้มันจะถอดได้ครับตรงนี้ถอดได้ ก็ให้ดู เดี๋ยวเรามาถอดตัวเอาตัวนี้ดูตรงนี้ก่อนนะง่ายๆเนาะ ง่ายกว่า ถอด ค่อนข้างจะแน่น พอ ไม่ออกเดี๋ยวเราต้องใช้ไขควงนะ ไขควงพอนี้ตัวนี้มันจะดันแล้วมันก็จะมีรูให้เราใส่สายตรงนี้ครับสายตรงนี้จะระบุขาไว้ ไม่เป็นไร ตรงนี้จะระบุขาเป็นกาวโครงนะฮะเนี่ยเห็นไหม กาวโครง กาวโครง ครับจะเป็นอย่างนี้ตรงนี้ถอดปุ๊บเนี่ยตรงนี้ก็จะดันเข้าไปแล้วก็ใส่สายเข้าไป แล้วก็ขาถัดมาดูนะฮะ ขาถัดมาตรงนี้ ขาตัวนี้จะเป็น L1 นะครับผมลาย L1 ตัวนี้จะลาย L2 มันจะมีระบุขาอยู่ตรงสีดำๆนะฮะ อาจจะเดี๋ยวถ้าใครที่ได้ไปแล้วก็ดูนะขา L1 L2 นะครับผม L3 แล้วก็ตรงนี้จะเป็น neutral นะครับผม neutral จะมีลำดับคำว่า N นะครับผมตรงนั้นจะเป็น L1 L2 ตามมาเลยตรงนี้จะเป็น N นะครับผม N ตรงนี้สีดำๆเนี่ยจะระบุเอาไว้ว่าเป็น neutral นะครับผม ส่วนการ ที่จะ ถอด อุปกรณ์ตรงนี้ถอดฝามันออกก็หมุนแค่หมุนตรงนี้ครับเนี่ย ค่อนข้างจะแน่น โอ้ นะ อย่างนี้ แน่นมากเลย หมุนอย่างเงี้ยฮะ หลุดแล้ว โอเคครับ ไม่มีอะไรอันนี้ของใหม่นะครับผมพอดีเพิ่งแกะออกมาจากกล่อง ที่แกะออกมาจากกล่อง เห็นไหม หน้าตาจะเป็นแบบนี้ครับผม แล้วเราก็ถอดตรงนี้ได้ตรงนี้เนี่ยนะฮะ ดูนะพอเราถอดตรงนี้ปุ๊บเนี่ยไอตัวนี้ก็จะยุบ ไปให้เราใส่สายแล้วเห็นไหมสายรูตรงนี้เนี่ยดันเข้าไปปุ๊บเนี่ยก็จะมีรูให้เราใส่สายละ โอเคครับ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรตัวนี้สลักตรงนี้ก็สามารถเอาออกได้นะครับผมสลักตัวนี้เอาออกได้มันจะมีเห็นไหมเนี่ย ดึงออกนี่ครับ โอเคครับ นี่ ตัวนี้ power plug 63 แอมป์นี้จะ ต้องใช้กับสายขนาดเบอร์10 16 แล้วก็ 20 ได้ครับผมได้ ส่วน 32 ก็ได้ครับ 32 อาจจะเวลาเราขันอาจจะไม่มันจะไม่แน่นแต่เราต้องย้ำหัวให้เล็กลงเพื่อให้เข้ากับรูนี้ได้ครับผม สายนะฮะ เบอร์ 32 ก็ใช้ได้นะครับตัวนี้ เบอร์ที่ match กับรุ่นนี้ก็จะเป็นเบอร์ 16 นะครับผมเพราะว่ามันจะ ตรงค่ากระแส รองรับใกล้เคียงเวลาเราโหลด ส่วนการย้ำนะครับผมการย้ำตัวนี้บอกไว้เลยนะฮะอย่าใช้สายแข็งนะครับอย่าใช้สายแข็งต้องใช้สายอ่อนอย่างเดียว สายอ่อนแล้วก็ ย้ำหางปลาไนล่อนนะครับผม หางปลาไนล่อน มันจะมีบีบ แล้วมันจะล็อกครับผมตัวนี้ล็อก หางปลาไนล่อนสวม หางปลามันจะมีโค้ดสีของมันนะอาจจะเป็นถ้าเป็น16อาจจะใกล้เคียงก็จะเป็นสีเขียวๆนะสีเขียวสีเขียวอ่อนเลย มีนะเดี๋ยวให้ดูนะ ครับผม ส่วนการที่บางท่านซื้อไปปุ๊บเนี่ย เวลาเราใช้งานตัวเนี้ยไอหัวปลั๊กรุ่นเนี้ยจะออกแบบมาให้ใช้กับน็อตสกรูแล้วฝังเข้าไปแล้วเวลาเราดึงหัวปลั๊กเนี่ยมันจะหลุดทั้งยวงเลยนะ มันจะหลุดออกจากหัวน็อตตรงนี้เพราะว่ามันทนแรงกระชากดึงไม่ได้ ตรงนี้เราต้องเปลี่ยนนะ เปลี่ยนเป็น T-nut แทน T-nut จะต้องฝังอยู่ตรงนี้นะฮะเอา T-nut เนี่ยเข้ามาสวมตรงนี้ สวมตรงนี้ แล้วก็ใช้น็อตสกรูเจาะตรงนี้ฮะเจาะตรงนี้ให้ทะลุแล้วก็ยัดขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็ทะลุมาถึง T-nut T-nut ก็จะอยู่ตรงนี้เนี่ย ทะลุแล้วก็ยึดกับ T-nut ตรงนี้จะมี T-nut นะฮะตัวนี้อยู่เลยทีนี้จะไม่ต้องตัวนี้จะไม่หลุด มันมีวิธีการทำอยู่ หัว63แอมป์เป็นรุ่นนี้ค่อนข้างจะติดตั้งยาก เวลาติดตั้งทีหนึ่งเนี่ย ติดตั้งทีหนึ่งเนี่ยถ้าเราไม่ใส่ T-nut เนี่ยฮะถ้าเราไม่ใส่ T-nut นะติดตั้งยากมาก เวลาติดตั้งก็ต้องห้อยอย่างเงี้ยครับผมเอาสายมาปุ๊บไอ้ตรงนี้ก็ต้องถอดด้วย ถอดคลองเคลงคลองแคลงอย่างเงี้ยครับผมอยู่กับสาย แต่ถ้าเราใส่ T-nut ปุ๊บเราเอาตัวเนี้ยครับผมไปยึดกับพื้นไว้เลย ใช่ไหมยึดกับพื้น เนี่ย T-nut มันจะโผล่มาอยู่ตรงนี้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 ทีเนี้ย เราต้องมาเจาะรูตรงนี้ครับผมเจาะให้ทะลุเข้าไป แล้วก็เนี่ย เจาะให้ทะลุนะฮะ ถ้าต้องการใช้งานแบบทนๆเลยฮะต้องทำตามที่ผมบอกนะไอหัว63แอมป์ แล้วจะเป็นรุ่นนี้โดยเฉพาะด้วยนะครับผมต้องเจาะตรงนี้ให้ทะลุออกมาตรงนี้แล้วเอาน็อตเนี่ยครับผมน็อตเนี่ย ตรงนี้จะมี T-nut อยู่นะฮะ T-nut คืออะไร เดี๋ยวจะให้ดูนะ เนี่ยเจาะตรงนี้ให้ทะลุแล้วเอา T-nut เนี่ยสวมตรงนี้แล้วก็ตัวนี้น็อตจะต้องยิงจากไปฝั่งนี้ฮะ ยิงเข้าทะลุไปอย่างเงี้ย น็อตต้องเป็นเกลียวมิลนะเกลียวมิล เพราะ T-nut จะเป็นเกลียวมิล แล้วก็ ฝังตัวนี้เข้ากับพื้น ทีเนี้ย มันจะง่ายแล้วครับผมทีเนี้ยเวลาเราต่อสายเสร็จเราก็ดันเข้าไปแล้วก็หมุน หมุนหมุนเข้าบล็อกมันแค่นั้นเองครับผมแล้วก็หมุนเข้าบล็อกน็อตยึดฝั่งเนี้ยง่าย เพราะว่าที่โพสต์ผ่านๆมาผมได้ทำตัวเนี้ยให้ดูแล้วว่าเวลาเรา ใช้หัวรุ่นเนี้ยเราต้องใช้ T-nut อย่างเดียว เวลาเรากระชากเนี้ย ถ้าเราใช้น็อตเก่าที่มาจากโรงงานเนี่ยครับผมพวกนี้หลุดหมดจะไม่อยู่ เลยต้องใช้ T-nut แทน เดี๋ยวเราประกอบเข้าคืนเนาะ การส่วนการประกอบก็ไม่ยากครับผมไม่ยากก็เหมือนเดิมเหมือนตอนที่เราถอดนั่นแหละ แต่วิธีการใช้งานตัวนี้แนะนำต้องเป็น T-nut นะฮะมันถึงจะอยู่เวลา หัว power plug เนี่ยมันต้องใช้แรงผู้ใหญ่สักนิดหนึ่งเพื่อจะสวมเข้าไป เนี่ยทีนี้ตอนดึงเนี่ยถ้าเราไม่ใช้น็อตสกรู T-nut เนี่ย ถ้าเราไม่ใช้น็อตสกรู T-nut ที่ดันจากฝั่งนี้เข้าไปเนี่ยก็คือต้องเจาะทะลุตรงนี้นะฮะ หัวตรงนี้ต้องดัดแปลงเจาะทะลุนะฮะเอาแบบมา original ของเขาเนี่ยงานเสียแน่ๆเลยตู้เนี่ยดึงกระชากปุ๊บหลุดหมด ต้องใช้ T-nut เจาะทะลุ เพื่อยึดกับฐานตัวนี้ให้ได้เพื่อยึดกับฐานตัวนี้ให้ได้นะฮะเนี่ยก็ยึดกับฐานตัวนี้ให้ได้ครับผม แต่เนี้ยจะอยู่เลยครับผมจะดึงไปฮะดึงจนยังไงก็ไม่หลุดเพราะว่ามันเป็นน็อต T-nut มี T-nut อยู่ด้านหลัง T-nut น็อต T-nut คืออะไรก็คือส่วนมากเขาใช้กับลำโพง มันจะเป็นเกลียวมิลเขาจะมี T-nut ฝังอยู่ แล้วก็เอาสกรูเนี้ยยัดเข้าไปก็หมุนเข้ากับ T-nut ก็แน่นปึ๊กเลย ตู้ลำโพงจะใช้ T-nut เยอะครับผม โอเคครับอ่ะเรามาดูตัวนี้อีกสักนิดหนึ่ง ตัวนี้นะคืออุปกรณ์พวกนี้ จะต้องส่งลูกค้านะแต่ว่าต้องเอามาทำก่อนต้องมาทำ ดัดแปลงตัวนี้ให้มันแน่นหนา ให้ใช้งานแบบว่าจนลืมครับผมอ่ะตัวนี้เป็น32แอมป์ครับผม32แอมป์32แอมป์เนาะเป็นรุ่น32แอมป์ 2P บวก E 2P บวก E นี่เป็นรหัส รุ่นนะครับผมก็คือเป็น single phase 3สาย single phase 3สายก็จะมี กราวโครงนะฮะ เห็นไหมแล้วก็จะมีลายบวกเนี่ยลายบวก ตรงนี้ จะเขียนว่า L ทับบวกนะ แล้วก็ตรงนี้ฝั่งนี้จะเป็นนิวตัน นิวตันฮะ นิวตันไม่เห็นเขียนตัวนี้ไม่เห็นระบุค่ามาเลยนะแต่ว่าเราตรงนี้ฝั่งนี้ต้องเป็นนิวตันฮะฝั่งนี้ต้องเป็นลาย L คือลายไฟตรงนี้จะเป็นนิวตันตรงนี้จะเป็นกาวโครง กาวโครงเปิดฝามันก็จะเป็นแบบนี้ตัวนี้ดีอย่างนั้นคือซีลเนื้องานติดกันเลยนะฮะเนื้องานติดกัน เนื้องานติดกันเลยใช้ค่อนข้างจะทนตัวนี้ ครับผม ส่วนการ ตัวนี้ จะต้องใช้หางปลาหางปลาหางหนู หางปลาหางหนู ครับผมหางปลาหางหนู แล้วบางท่านเนี่ยชอบ เอาสายปอกเปลือยๆปอกแล้วก็ยัดเข้าไปแล้วก็หมุนถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ครับผม แต่มันจะทำให้ตรงนี้ร้อนทันที มันจะค่าตกโหลดมันจะอยู่ที่ไอ้น็อตสกรูจิกที่สายไฟมันจิกไม่เต็มที่ก็ไม่เกิน 2-3 เส้นนะฮะ เนี่ยมันจะทำให้ตรงนี้ร้อนแล้วก็เกิดขาเนี่ย เหล็กก็จะร้อนไปด้วยแล้วดึงออกยากสุดท้ายก็ละลายเสียทำให้ถูกต้องก็คือต้องใช้หางปลาตรงนี้ หางปลานะฮะ ทุกจุดเกี่ยว กับการต่อพ่วงสายไฟทุกจุดจะต้องใช้หางปลา ครับ แล้วมันจะไม่เกิดความร้อน ตรงนี้เป็นสเปค 32 แอมป์ตัวใหญ่นั่น 63 แอมป์ครับผม ใช้งานส่วนมาก 32 แอมป์จะเอาไว้ใช้กับลากกระแส หรือว่า ลากสายไฟเนี่ยไปใช้กับ แท่นเครื่องเสียง ครับผมแท่นเครื่องเสียง ประมาณนั้น มาดูหลอดสักนิดหนึ่งหลอดไฟ อันนี้ขนาดหลอดไฟ 22 มิลเขาเรียกว่า 22 มิลก็คือความกลมของตัวนี้นะ 22 มิล แล้วเป็น digital pilot lamp digital pilot lamp 220 โวลต์ครับผมตัวนี้ ตัวนี้ให้ค่าตรงนะฮะผมเช็คดูเกือบทุกตัวเลย ให้ค่าตรงมากรุ่นนี้ ให้ค่าตรงแล้วก็จอดิจิตอล ส่วนจอดิจิตอลเนี่ยจอค่าสีเนี่ยอาจจะให้ค่าตรง ไม่เท่าไหร่ก็คือมีค่าเพี้ยนเยอะดูนะฮะเนี่ยค่าเพี้ยนเนี่ย ค่าเพี้ยนเยอะบางท่านเนี่ยอย่าไปอ้างอิงกับจอดิจิตอลตัวนี้ ไม่ใช่ว่าผมขายของแล้วผมจะเอาแบบว่าเอาดีเข้าตัวตลอดนะไอจอดิจิตอลตัวนี้มันให้ค่าไม่ค่อยตรงนะ แต่มันเพื่อประดับความสวยงามเพื่อให้งานมันดูเป็น มีค่าจอบอกแต่ว่าค่าตรงมันไม่ค่อยตรงตัวนี้ สู้ตัวเล็กๆนี่ไม่ได้นะสู้ตัวเล็กเนี่ยค่าตรงนะตัวนี้ ครับ เดี๋ยวต้องเอ๊ะทำไมขายของแล้วไปว่าไอ้ค่าจอนี้ไม่ดี คือมันก็เอาไว้ดูได้ครับผม แต่ว่าจะไปอ้างอิงแบบมาตรฐานไม่ได้ มันให้ค่าไม่ค่อยตรง แต่ตัวนี้ให้ค่าตรงนะผมเช็คดูแล้วตัวนี้ให้ค่าตรง แล้วตู้ใหญ่ๆ ผมว่าผมจะเริ่มใช้ตัวนี้ เพื่อให้ค่าลูกค้าดูว่าเนี่ย ค่าเนี้ยมันมาแบบตรงๆนะ คือเหลื่อมล้ำธรรมดาพวกการแสดงผลที่เป็นดิจิตอลนะฮะที่บอกค่าตรงอะ บวกลบไม่เกิน 10 นะครับผมบวกลบไม่เกิน 10 บวกลบไม่เกิน 10 ก็คือ จาก 220 โวลต์ เนี่ยครับผมบวกลบไม่เกิน 10 ตัวนี้ก็ให้ค่าที่ใกล้เคียงครับผมแต่อย่าไปอ้างอิงมากเพราะว่าผมบางครั้งซื้อมา100รุ่นใช้ได้ตรงประมาณ18 ตัว <laughs> อย่าว่าสินค้า แต่ถามว่า มันสวยมันสวยครับผมสวยเวลาเราเปิดไฟมีจอ 220 โวลต์หรือว่า 200 บางครั้งมันขึ้นไปเยอะมากตัวเนี้ย จนไม่อยากจะใช้ผมน้อยพักหลังผมจะไม่ค่อยใช้จะใช้เป็นพวก เป็น LED อย่างเงี้ยมันจะให้ค่าที่ตรงใกล้เคียงที่สุด ก็พยายามเอาอะไรที่ให้ลูกค้าที่ดีที่สุดครับผม โอเคครับขอบคุณมากครับ